เพราะถ้าเราตัดตรงนี้ออกนะคะ มันจะทำให้เราทอดได้สุกง่ายค่ะ เครื่องปรุงไก่ครึ่งช้อนชาค่ะ ผงกระเทียม 1 ช้อนชา ออริกาโน่ครึ่งช้อนชา ผงคนอร์เดนมาร์กหรืออโรมาตนะคะ ให้ความนัว พริกไทยขาวนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ แล้วเราเอามาทอด น้ำมันนะคะ ยายใช้น้ำมันใหม่ที่ไปซื้อมา แล้วก็ใช้น้ำมันที่เคยทอดไก่แล้ว 1 ครั้งนะคะ มาผสมเพื่อให้สีไก่สวยค่ะ นี่ค่ะ ยายก็จะใช้ของอังเคิลบานนะคะ แป้งทอดกรอบ จะใช้ของอะไรก็ได้ค่ะ แต่ที่เดนมาร์กมีขายแบบนี้ และยายก็ชอบตัวนี้ด้วย เกลือค่ะ พริกไทย จุ่มลงไป5วินะคะ แล้วก็เอาขึ้นค่ะ เอามาชุบอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเขย่านะคะ เขย่าแป้ง สลัดอย่างนี้ค่ะ มันจะได้เป็น ถ้าใครอยากให้ได้แป้งเยอะๆนะคะ เอาลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเรียก double ชุบ double ชุบ2ครั้ง ปล่อยไว้5วิ แล้วก็เอาขึ้นค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็จะได้แป้งที่หนาขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแป้งหนาก็รอบเดียวก็พอค่ะ แล้วก็จะสลัด ด้านใดด้านหนึ่งนี่ค่ะ แล้วก็วางไว้ อันนี้ยายก็จะชุบครั้งเดียวพอนะคะ เพราะยายไม่ชอบแป้งเยอะ
นี่ค่ะ
เราก็จะมาทอดกันค่ะ เอาด้านหนังลงนะคะ เดี๋ยวก็จะทอดไป 13 ถึง 15 นาทีนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงค่ะ กินไปไทยหรั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนมาค่ะวันนี้ ตำส้มตำเผ็ดระเบิดเหมือนเดิม คือยายก็ได้ลงคลิปทำซอสทำอะไรไปแล้วนะคะจากเมืองไทยคราวนี้ก็จะเป็นคลิปที่ ยาย มากินปกติธรรมดาค่ะ มาค่ะวันนี้กินส้มตำอีสานแท้ๆใส่มะกอก นะคะ แล้วก็มีไก่ KFC สูตรที่ยายเคยทำไปนานแล้วค่ะยายก็เลยลองกลับมาทำอีก อันนี้เป็น radish นะคะ radish ตอนแรกยายนึกว่าแครอทสีม่วง พอปอกมามันเป็นสีขาว นี่ค่ะ ตอนนั้นเป็นอย่างเงี้ย ตอนยังไม่ปอกพอปอกมาแล้วยายว่าเอ๊ะทำไมแครอทเป็นสีขาวพอกินไปรสชาติเหมือน radish เลยค่ะยายก็เลยรู้ว่าอ๋อ radish แบบยาว เพิ่งเคยเห็นค่ะแล้วก็ sweet pepper มี2สีนะคะ ถั่วเดนมาร์กค่ะจะเป็นถั่วฝักยาวซึ่งมันเป็นสีม่วงถั่วเนี้ย ตั้งแต่ยายมาอยู่ยายไม่รู้ว่าเขาเป็นถั่วฝักยาว และเห็นสีเขาก็ไม่กล้าเอามาตำพอมาตำแล้วนะคะอร่อยมากอร่อยจริงๆหวาน หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ข้าวเหนียวมาค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะข้าวเหนียวร้อนๆมาค่ะมากินกันเลยวันนี้ ขยุม สบายดีกันทุกคนนะคะ รสชาติ เหมือนหัวไชเท้า แต่อ่อนกว่า ขมกว่า radish นิดนึงค่ะ รสชาติอยู่ที่กลางๆ <coughs> อันนี้ไม่ขม เกือบสำลัก เพราะว่า radish น้ำเขาเยอะ ไก่ number one ไก่ ชอบตรงหนังไก่ โอเค อกไก่ KFC เขามากินกับตำบักหุ่งมันเข้ากันเนี่ย ข้าวเหนียวกันเหนียวเหนียว ผู้ใหญ่โชคดีได้กินข้าวเหนียวใหม่ ต้องเอามาล้างน้ำร้อนก่อน ไม่งั้นเมือกเขาเยอะ เอ๊ะ อย่าถามนะว่าเผ็ดไหม โคตรเผ็ดเลย ให้ยายเลือก <coughs> ยายเลือกกิน radish ค่ะ อันนี้ก็เหมือนหัวไชเท้าเกินไป ขม <coughs> อร่อย เผ็ดนำ เปรี้ยวตาม แล้วก็นัว อันนี้มื้อกลางวัน ตอนนี้ มื้อเย็น 5 โมงเย็นแล้วค่ะ แฟนยายกิน <coughs> เนื้อกับน้ำเกรวี่ เนื้ออบ แกยังไม่กลับจากทำงาน สวรรค์ของคนอยู่เมืองนอกเลยได้กินส้มตำ อาทิตย์หนึ่งต้องครั้งหนึ่ง คิดเอา เอาละ เริ่มเผ็ดแล้ว ที่เมืองยายไม่มี KFC นะคะ ต้องทำมากินเอง มีแต่อยู่เมืองหนึ่ง ขับรถไปครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยว <coughs> คลิปหน้ามาดูค่ะว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวกินไป ทั้งไทยทั้งฝรั่งนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำคลิปนานขอกินส้มตำก่อนนะคะ คิดถึงส้มตำมาก แล้วเจอกับยายได้ไหมคะถ้าใครจะดูยายมีคลิปให้นะคะ เขียนว่าไก่ ทอดแล้วก็ไก่ทอดกรอบ แล้วก็เขียนชื่อยาย yainang มันก็จะขึ้นมาใน YouTube นะคะ แล้วเจอกับยายได้ไหมคะร่ำรวยทุกคนค่ะ